งไปแล้วนะ
ใช้ครับเคยใช้ครับ
พี่เบนแล้ว
ใช้ดีมากครับ นี่เห็นไหมเนี่ย
ใช้ดีมากทุกคนกดเลยลูกสามหลอดสองร้อย
ใช้อยู่ยกมือยกมือ
เฮ้ย
ตอนนี้เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยโอ้โหคนใช้
นี่ของก็
เร็วเร็ว
เยอะมาก
มีคนใช้จริงๆ
เฮ้ย คนรีวิวเต็มเลย
คนรีวิวเต็มเลย
พี่ฝนรู้ไหมว่าแฟนคลับพี่กันเนี่ยรีวิวโอ้โหยาสีฟันพี่ฝนเยอะมาก
เต็มเลย
เออ
เต็ม
แสดงว่า
เอา
เลย
ทุกคนเนี่ยมาอยู่ที่นี่หมดแล้ว
มันใช้ดีจริงๆคืนนี้แปรงฟันเลยนะพี่กันคืนนี้แปรงฟันเลยนะ
จ้า
อ้าว
โอเคครับผม
โอ้โห
คืนนี้อาบ
ไอ้พี่ฝนหมายความ
สุดยอด
น้ำแปรงฟันให้เรียบร้อยนะคะ
ว่าไงนะ
พี่หมดไม่มี
แปรงของพี่ฝนด้วย
หนึ่งร้อยห้าสิบตอนนี้สามหลอดร้อยเก้าสิบสองมาเป็นสองร้อยใช่ไหม
ถูกต้องสามหลอดร้อยเก้า
อ่า
สามหลอดสองร้อยสองบาท
สิบสองบาทกดเอาได้เลยค่ะทุกคนค่ะ
ก็เฉลี่ยเราแล้วเจ็ดสิบบาทเอง
ทุบประวัติศาสตร์หน่อยให้พี่กันและพี่
อ่าเจ็ดสิบบาท
ไม่ถึงเจ็ดสิบบาทด้วย
ฝนหน่อยลูก ทุบ
อืมจากไว้
อ่า
ประวัติศาสตร์หน่อยเอามาให้พี่ฝนหมื่นออเดอร์ดู
อ่าอีกสองอ่ะทุกคน
เออ
ทุกคนเร็ว
กี่บ้าน
พัน
พัน
เร็ว
อ่า
เจ็ดร้อยบ้าน
ตะโกนอาจารย์เบียร์คน
อ่า
ทุกคนดันไปให้ถึง
ตื่นมาอาจารย์เบียร์ใช้แล้วนี่
สองพันบ้าน ดันไปถึง สองพันบ้าน
กี่พันบ้านแล้วคะ
เหลือเวลาอีกสองนาทีสี่สิบวินาทีเท่านั้น
อ่า
อ่า
สองนาทีสี่สิบวินาที พูดเสมอเวลาย้อนกลับไม่ได้
ครับ
ใช่
เวลาย้อนกลับไม่ได้
อันนี้ อันเนี้ยนี่เขาแบบเป็นแบบของแท้ใน TikTok เลย เพราะว่าเมื่อกี้
เอา
คนรีวิวเยอะเลยเมื่อกี้
ใช่
มีคนใช้จริงของตอนแรกผมไม่รู้ว่าดังขนาดนี้
ใช่
ดังเลยอ่ะ
มันดังมากมันมีอีกตัวหนึ่งดังนะซื้อเวลาต่อพี่ฝนซื้อเอาตอนนี้เลยได้ไหม
เสียง เสียง
<laughs> โอ้ดังมาก ดังมาก
เออ
แล้วก็เนี่ยคนกดรัวมาพันกว่าบ้านน่ะ
คือพี่ฝนเนี่ย
เหลือเวลาอีกสองนาที
มันใช้ดีจริงๆค่ะ
คนชมมาทั้งไลฟ์เลยพี่กันเนี่ยว่าใช้ดีมาก
ใช้ดีมาก
จริงมีคนบอกใช้ดี
เออ เออ
ผมต้องเอาต้องเอากลับไปใช้แล้วนี้
จริง กี่บ้านแล้วตอนนี้
มีฟูไลมีฟูไล
พันเจ็ดร้อยห้าสิบบ้านทุกคน
สอง พี่เอ็มจ้ะ
เร็ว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 
สองนาทีสุดท้าย
หนึ่งพัน
เอาไปถึงห้าแสนได้ไหมแบรนด์สองห้าแสนได้
อ่ะ
อ่ะเอาไปทั้งห้าแสนได้ไหมอ่ะ
ไหม อ่าแบรนด์สองขอห้าแสนนะ
เอาเอาพี่กันพี่ฝนต่อพี่ฝนขอพี่ฝนต่อ
อ่ะ
อ่ะ
มันขายดี
อ่ะ
เดี๋ยวมันจะถึงเที่ยงคืนนะ
มันขายดีของพี่ขายดีจริง
ขอ ของี้
พี่ฝนต่อพี่ฝนต่อ
ผม ผมของี้ก่อน
พี่ฝนบอกเลยพี่ฝนต่อ
ตอนเนี้ยขอวัดหนึ่งนาทีสี่สิบวินาทีนี้ก่อนว่า จะออกมาเท่าไหร่
อ่า
จะออกมาเท่าไหร่
ได้โอเค
นะ
อ่า
ตอนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจากหลอดเดียวเป็นสามหลอด
อ่า
ใช่
สองร้อยสองบาท
โอ้
ทุกคนตกหลอดเท่าไหร่ตอนนี้หกสิบเจ็ดบาท
ยาสีฟันใช้โคตรดีเป็น
ปกติเราซื้อยาสีฟันเกินหกสิบกว่าบาทไหม
เป็นสมุนไพรไทยทั้งหมดลูกไม่แสบปากเวลาใช้ใช้เท่าเมล็ด
ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาท
ไปร้อย
ถั่วเขียว
ทุกหลอดทุกทุก
กว่าบาท
พอลูกค้าขาใครไม่เคยใช้กดไปได้เลยไม่มีทางผิดหวังไปดูตะกร้าพี่พี่ฝนขายของได้เจ็ดล้านชิ้นใน
ทุกอย่างแล้ว
TikTok เนี่ยไปดูได้เลยตะกร้าพี่ฝนนะลูกแล้วร้านค้ามีมอด้วยนะยอดในร้านเอ้ยเราได้กี่ล้านชิ้นลูก
ตะกร้ากดออกไปเท่าไหร่แล้วตะกร้าเดิมตะกร้าเดิมเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดล้านชิ้น
ตอนนี้ตะกร้าเป็นเท่าไหร่แล้วสองสองสอง
สองสองเลขสวย
คือจากร้อย
ตอนนี้สองสอง
สองสองสอง
ห้าสิบทุกคนรีบกดเลยเหลือเจ็ดสิบ
สอง กดจ้าเร็วๆจ้า
สองสอง
สี่บาท
ตอนนี้ราคาจะดีจ้า
สอง
จากร้อยห้าสิบเหลือเจ็ดสิบสี่บาททุกคนรีบกดเลย
อ่าสองร้อยยี่สิบสองตอนนี้ขึ้นมาเพราะว่าโค้ดหมดเหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วทุกคน
เร็วจ้าเร็วจ้า
ราคามันจะขึ้นเรื่อยๆนะ
หนึ่งนาทีสุดท้ายจ้า
นะเพราะว่าแบบ
ใครลีลาได้สี่ร้อยห้าสิบนะ
ถือว่าโอ้โหโคตร
จาก
พี่
ดี
ก็เหมือนจากร้อยห้าสิบเหลือตกหลอดละเจ็ดสิบสี่บาท
บอกเลยพี่ฝน พี่ฝนใหญ่ทุกคนลองใช้เฉย
ก็ยังไม่ถึงครึ่ง
เนาะ
เออ
พี่ฝนแต่ว่าทุกคนใช้กันอยู่ในเต็มไปหมดเลย
พี่ฝนอยากทุกคนลองใช้เฉยพี่ฝนให้ราคานี้เลย
เนี่ยมีคนบอกใช้เยอะมาก
ของ
เนอะ
พี่ฝนคือ
เอามันโอ้ยพี่ฝนขายดีมาก
สุดยอด
โอ้ตอนนี้กี่บ้านแล้ว
พันแปดห้าสิบ
พันแปดร้อยห้าสิบโอ้ยอีกร้อยห้า
ขออีกร้อยห้าสิบบ้าน
อ่ะทุกคนดู
สิบบ้าน
สองพันค่ะ
ให้พี่กันไป
สามสิบวินาทีถ้าทุกคนหมดสามสิบวินาทีตรงนี้นะทุกคนกลับไปโดนหลอดละร้อยห้าสิบตอนนี้
จัดมาค่ะพี่กันค่ะ
อ่า
เหลือสามหลอดนะสองร้อยยี่สิบสองตกหลอดละเจ็ดสิบกว่าบาท
อืม
ก็เหมือนลดไปเกือบครึ่ง
จ้ะ
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยอะพี่
ยาสีฟันของที่ทุกคนต้องใช้อยู่แล้วไหม
เฉพาะลายนี้ด้วย
ใช่ไหมเป็นของที่ทุกคนต้องใช้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วนี่คือเฉพาะไลฟ์นี้
ใช่แล้วพี่ฝนอยากจะบอกว่าพี่ฝนอยากจะบอกว่ามันเป็นยาสีฟันที่คือทำมาเพื่อทำให้คนไทยใช้แล้วกลิ่นปากไม่มีเพราะพี่เป็นคนที่เวลาเวลาพี่ฝนไปซื้อของกับใครแล้วเขาปากเหม็นใส่พี่พี่ไม่อยากซื้อของ
เออ
เอ้ยฝนของ
พี่อยากทำให้ทุกคนไม่มี
โอ้
จริง
กลิ่นปากค่ะกดเล
บูด
ย
กดเลย
บูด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 
เท่าไหร่แล้วตอนนี้
หมดเวลา
เฮ้ยอยากให้ทุกคนลองอยากให้ทุกคนลอง
ห้าแสนไปห้าแสน
ฮะ
ผมลองแล้วเมื่อกี้ดีมากพี่
พันเก้า
ขอห้าแสนขอ
ฝน
เอาเอา
ห้าแสน
ห้าแสนนะ ขอห้าแสนไป
ห้าแสนเอาห้าแสน
อ่ะ
เอามาห้าแสนมา
อ่ะ
พันเก้ามา
เลย
มา
ทุกคน
ห้าแสนมา
พันเก้าแล้วมาเอาอีกหนึ่งร้อยบ้านให้ครบสองพันบ้านไป
มาเลยค่ะห้าแสนมามันใช้ดีจริงตัวนี้ใช้ไม่ดีด่าพี่
อ่ะ
ให้ครบสองพันบ้านไป
ฝนเลยลูก
เพื่อพี่ฝนไว้
โอ้
ไป
ทุกคน
โหดันแล้วเนี่ย
จัดมาค่ะพี่กัน
แต่อยากให้ลองจริงใช้ดีจริงผมแปรงเมื่อกี้นี่
สุดยอด
ทุกคน
คือแบบ
มันใช้ดีจริงคือมันใช้ดี
หอมไหม
กลิ่นหอมมาก
มาก
หอมไหม
แปลงยัง
แปรงครับพี่
กี้แปรงไปแล้วพี่
แต่ยังลูกเอาแล้ว
แปรงแล้วครับ
อ๋อแปลงแล้วโอ้
กดจ้ากดจ้ากดมาเลย
ใครเข้าหู
มาทุกคน
รัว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 
กดตะกร้ากดตะกร้าจะห้าแสนแล้วจะห้าแสนแล้วเร็ว
ไป
อ่ะ
เร็วเร็ว
เดี๋ยวพี่ฝน
มา
รักแร้พี่ฝนขาวพี่
มา
และห้า
มา ห้าแสน แม่แน่นอนแน่นอน
อันนี้ อยากให้ทุกคนมาใหม่
กี่กี่บ้านละ
เอา
พันเก้าอะไร
อ่ะ
ไปไง อีกห้าสิบบ้าน
สองพันบ้าน สองพันบ้านแน่นอน
อีกห้าสิบบ้าน
ว่า
จัดมา
แต่ไหลไหลสองพันแน่นอน
อ่ะพี่กันทุบประวัติศาสตร์ค่ะ
สองสองพันบ้านแน่นอนพี่ฝน
อ่ะเดี๋ยวสองพันเราลงพี่ฝนเดี๋ยวเรา
อ่ะ
ทุบประวัติศาสตร์ให้พี่พี่
คุยกัน
อ่ะ
กันค่ะเราจะทุบประวัติศาสตร์ค่ะ
ครับผม
อ่ะเฮ้ยตอนนี้ได้อะไรร้อยเก้าสิบสองเหรอ
เอาลดอีกแล้ว
เฮ้ยตอนนี้ร้อยเก้าสิบสองทุกคนลดลงมาอีก
สองพัน
เร็ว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 
เร็ว
ตอนนี้เอาสิบวินาทีสุดท้ายแล้วไป
เหลือหลอดเท่าไหร่เอง
วินาทีสุดท้ายละ
ทุกคนกด
เหลือหลอดละเจ็ดสิบบาททุกคนจัดไป
กด กดโอ้โหแม่ค้าแม่ค้า
โอ้
แม่ค้าลุยแล้ว
ใจโยแล้ว
ไป
คนสุดยอดมาก
ไป สองพันไหม
สองพันยัง อีกนิดพออีก โอ้ย
อีกนิดเดียว
อ่ะ
ใครปากเหม็นฟันเหลืองหินปูนหนาดื่มดื่มกาแฟ
อีกนิดเดียว
ขอคนปากเหม็นอีกห้าคน
ประจำเอามือจิ้มลงตะกร้าเอามือจิ้มลงตะกร้า
ขอคนปากเหม็นอีก
หอม
โอนตอนนี้ถ้า
ห้าคน
หอมจริงหอม
ไม่โอนก็ปลายทางมาไม่ต้องโอน
สองพันแล้วครับผม
โอ้
โอ้โห
ด่าพี่ฝนเลยไม่ต้องโอนตังเสียเวลาลูกไปค่ะมาเลยกดมาเลย
รวมพลคนปากเหม็นเลย
รู้เลยคนปากเหม็นเยอะมาก
ทุบประวัติศาสตร์พี่กันพี่กันจอมพลัง
เฮ้ยสองพันบ้านครับ
วันนี้พี่กันจอมพลังเจอพี่ฝนพลังเยอะ
แน่นอนแน่นอนแน่นอนหูยมันมากเลยอ่ะรอบหน้ากลับมา
อ่า
สุดยอดสุดยอด
อีกนะ รอบหน้ากลับ
พี่กันต่อเวลาพี่กันมันราคามันได้
นะราคามันได้ต่อไม่ได้
คนไทยต้องได้ใช้ของดี
ฮะเหลือเหลือไม่เหลือกี่ทีไม่ได้จับไม่ได้จับเวลามาแล้วเมื่อกี้
แล้วพี่แล้วแถมอีก
คนไทยต้องได้ใช้ของดี
อ๋อโทษทีแถมให้โทษทีโทษทีเดี๋ยวไว้รอบหน้าเราเจอกันเพราะเมื่อกี้ข้างนอกข้างหลังตาขวาง
รออีกสามสิบ
รอบหน้าไป
แบะ
แปด
รอบหน้าไปไลฟ์ที่บ้านเลยได้ไหม
สาม อีกสามสิบแปดได้
พี่ พี่กันดูพี่กันดูเงินข้างหลังก่อนดูเงินข้างหลังค่ะ
จะหกแสน
โอ้
บอกแล้วว่ามันขายดี
อ่า
อ่า
พี่บอกแล้ว มันขายดีเชื่อพี่อย่างเนี่ย
สองพันห้าร้อยแล้วครับพี่
นะ สองพันห้าร้อยแล้วเนี่ย
สองพันห้าร้อยแล้ว
เนี่ย
ไม่ขึ้นมาอีกโคตรเลยขึ้นเร็ว
โอเค
นี่นี่ห้านาทีแล้วนะเนี่ย
อ่า
ต่อเวลาสามรอบแล้ว
สองพันห้าร้อยแล้วพี่
ต่อต่อค่ะต่อค่ะต่อค่ะ
ต่อสามรอบแล้วเห็นไหมไม่หรอก
ต่อค่ะต่อค่ะ
ผม ผมเกรงใจข้างหลัง
เหลือร้อยเก้าสิบสองบาทต่อค่ะ
พี่ฝนพี่ฝนโอ้ข้างหลังนั่งนั่งนั่งตาแบบ
โทษโทษพี่บอก ข้างหลังตาเขม็งแล้วข้างหลังตาเขม็ง
ข้างหลังตาเขม็งแล้วเหรอ
อืม ครับผมนะ
ใช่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 
โอเคพี่ไปต่อคิวใหม่
พี่ฝน
เดี๋ยวรอบหน้ามาเจอ
ก็ได้
โอเคพี่ฝน
ที่บ้านเดี๋ยวรอบหน้ามาเจอที่บ้าน
โอเคพี่ฝนไปต่อคิว
เดี๋ยว
โอเคพี่ฝนสวัสดีครับ
ใหม่ก็ได้
จ้าขอบคุณมาก
รอบหน้าไปหาได้ไหม
จ้า
มาเลยพี่
อ่า
มาดิ
มาเลย
มาพี่ฝนมาเลย
มาดิ
พาคนปากเหม็นมาด้วย
รอบหน้าไปหาได้ไหม
มา
โอเคครับผมพี่
มาได้มาได้
มามาพี่ฝนมา
ยินดียินดี
พรุ่งนี้ไปเลยนะพรุ่งนี้ไปเลยนะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวดูคิวก่อนพรุ่งนี้คิวเต็มแล้วคิว
ไปคิวก่อน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปเลยขึ้นไลฟ์เลย
เดี๋ยวคุยคุยกับน้องเมยคุยกับน้องเมยนะ
ได้ได้ได้พี่ฝนไปคุยกับน้อง
คุยกัน
เป็นคนร้อนเป็นคนร้อน
คนร้อนโอ้โหแต่มันมากเลยอันเนี้ยมันมาก
โอ้ร้อนหัวร้อนโอ้ ยมัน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 
นะ
ขอบคุณพี่ฝนมากครับผม
พี่ฝนขอบคุณมากเดี๋ยวมาเจอกันเดี๋ยวจัดคิวให้เดี๋ยวจัดคิวให้
เอาดูยอดดิดูยอดลองปักอีกรอบสิ
จัดคิวให้มาแล้วของใหม่มาแล้ว
ลองปักอีก
พี่ฝนคุยคุยอยู่นี่
ทำไมนะ
โอเค
จ้าขอบคุณจ้า
ไปจะสามพันออเดอร์แล้วเนี่ย
เออไปไปแสนหนึ่งงงเลยอ่ะ
ไป
โอเคครับสวัสดีค่ะ
โอ้โหแน่นอนสวัสดีจ้า
พี่ฝนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มาอันนี้อะไรอ่ะ
สวยสวย
โอ้
โอ
สวยสวย
้
ของพี่เจ้าโองามพิง
พี่เจ้าโห
เอาเหรอ
อ่า
อ๋อของพี่เจ้าโอกับพี่หนุ่มนะ
ใช่ครับเขาวิดีโอปะเนี่ยอยาก
ใช่
วิดีโอ
อันนี้
เห็นหน้า
ค่ะ
เอาจริงเหรอ
สครับ
อันนี้สครับเหรอ
ใช่ครับ
สปาบ้านทุ่ง
สครับ ใช่ครับ
สปาบ้านทุ่ง
อันนี้นี่น้องๆเขาบอกว่าของดีมากทุกคนนี่
วันนี้มีแต่ของดี
ทุกคนใช้กันเต็มเลยนะ
วันนี้วันนี้มีแต่ของแบบคัดมาเลยฮะ
มาแล้วพี่โอพี่โอดีครับ
คัดมาคัดมา
หน้าตาแม่ค้ามา
มาเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับรบกวนครับสวัสดีครับมาเลยอ้าวทุกคนพี่เจ้าโองามพิงครับผมสวัสดีครับ
อ่าพี่โอ๋สวัสดีครับ อ่า
โอ้โหนี่ของแท้แม่ค้า
ปิดปิดจอ
ออนไลน์ของแท้นะคนเนี้ย นี่
ปิดปิดต้องปิด
เสียง เสียงแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งนะพี่เจ้าโอ๋เสียงเสียง